小卒子还想过河翻身？
อ่ะสวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผมbabaplayวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเกมใหม่นะครับ ก็คือมีคลิปมาจากงาน China Joy เป็นงานเกมของจีน แล้วก็เป็นเกมที่ผมทำคลิป preview หรือว่าคลิปสั้นๆไปแล้ว นั่นก็คือเกมชื่อว่าองครักษ์เสื้อแพรนะเป็นภาษาไทยให้เลยแล้วกัน เพราะว่าภาษาจีนเขาก็ผมจำไม่ได้แล้วมันมี สามคำมันแปลว่าองครักษ์เสื้อแพรเอาอักษรจีนไปวางก็คือองครักษ์เสื้อแพรก็ช่วงนี้ต้องมาทำคลิปลง channel ซะหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกต channel ไม่ได้อัพมาหลายวันแล้ว เพราะว่าผมไปติดนารากะโมบายนะครับ ไปเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ระหว่างเล่นก็ใช้เวลาไปเยอะ พอใช้เวลาเยอะก็เหนื่อย ก็เลยไม่ได้ทำนู่นทำนี่ในส่วนของการอัปเดตข่าวเกมจีน หรือว่าเอาเกมอะไรใหม่ๆมาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องทำต้องแบบว่าเอาสักคลิปไม่งั้นร้างแน่นอน channel ตอนนี้ก็ร้างแล้วแต่ว่าอาจจะต้องเข็นไปหน่อย ก็ล่าสุดมีจูเซียนเปิดเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้แบบว่าสมัครสมาชิก หรือว่าแบบสมัคร account เพื่อไปเล่นนะ เพราะว่าเกมนั้นผมแบบจริงๆไม่ได้ถูกจริตผมมากเท่าไหร่ คือถ้ามันสมัครง่ายเลยผมก็จะไปเล่น แต่ว่าถ้าไม่ได้สมัครง่ายหรือว่าแบบมีความยุ่งยากซับซ้อนหน่อย ผมก็อาจจะดูคนอื่นเล่นไปก่อน ดูระบบคร่าวๆจากคนอื่น หรือว่าคนที่ไปลองเล่นอะไรประมาณนี้ อ่ะพูดมาเยอะแล้วในส่วนของความเป็นมา เดี๋ยวเรามาดู gameplay ขององครักษ์เสื้อแพรที่เป็นเกมแนวจีนกำลังภายในดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีความแบบ inspiration มาจากหนังเรื่องประตูมังกรนะโรงเตี๊ยมประตูมังกรที่เจ็ตลีเขาได้แสดงแบบหนังนานมาแล้วแต่ว่าสนุกมากผมไปดูมาแล้วย้อนกลับไปดูคือแบบผมถือว่าเป็นหนังกำลังภายในดั้งเดิมที่สนุกแล้วก็ไม่มีแฟนตาซีอะไรมาก นี่มันคือกำลังภายในที่ผมทวินหาประมาณนี้คือแบบไม่เวอร์วังอลังการอารมณ์เหมือนแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยไม่เซียนไม่มีความแบบแฟนตาซีหนักๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยกลมกล่อมแล้วก็ถูกจริตผมมาอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด gameplay ไปแล้วก็ดูไปพร้อมๆกับเพื่อนนะผมยังไม่ได้ดูคลิปเต็มๆนะแบบอาจจะกด skip skip คร่าวๆแล้วแล้วก็รู้ว่าเป็น gameplay ของเกมนี้แล้วก็เขาเปิดตัว gameplay ในงาน China Joy ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปเต็มๆที่เพื่อนๆจะได้เห็น gameplay ของเกมองครักษ์เสื้อแพรครับไปเราไปดูครับ
试玩一番好吗？
อันนี้พิธีกรเขาก็คุยกับผู้พัฒนานะครับแล้วก็เดี๋ยว
好的，来，有请您来到这边。
好，让我们在接下来这个环节继续
จะลองเล่นให้เราดูนะนี่ อันนี้คือบรรยากาศในเกม
拷问启威同学，同时呢，也看在咱们这个刘启威同学的
นะผมขอลดเสียงนิดนึงนะครับมันจะมีเสียงพิธีกรแทรกมานิดนึงนี่
实际操作水平怎么样啊？
จะบอกว่าความเป็นแบบกลิ่นอายกำลังภายในดั้งเดิมหนังจีนยุคเก่า เจ็ดสิบ แปดสิบแบบนี้มาเต็มเลยครับแบบองครักษ์เป็นแบบจอมยุทธแบบจนๆโรงเตี๊ยมเก่าๆประมาณนี้เออแบบประมาณว่าแบบใครฆ่าพ่อเจ้าเจ้าฆ่าพ่อใครประมาณนี้เออเสี่ยวเอ้ออะไรมา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเลือกอาวุธครับนี่เขาเข้ามาในร้านสามารถที่จะหยิบเลือกอาวุธได้ ในบ้านของชาวบ้านนะเป็นช่างตีดาบประมาณนี้ แล้วก็บรรยากาศตอนกลางคืนครับนี่ ก็คือได้กลิ่นอายของแบบ เลือดก็คือต้องแบบมีการฆ่ากันครับนี่ คือฉากบรรยากาศ feeling มันเหมือนจะเป็นเก้าหยินสองนะออกไปทางเก้าหยินสองหรือเก้าหยินสองควรจะเป็นแบบนี้หรือเก้าอิมสองของเราควรจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าอันนี้มันคือเกมองครักษ์เสื้อแพรที่ตอนนี้เหมือนจะมีโหมดเล่นคนเดียวนะครับ single player แต่ว่าอนาคตอาจจะมีโหมด co-op เล่นกับเพื่อนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่บอกไว้เลยว่าบรรยากาศกลิ่นอายคือกำลังภายในแท้ original ดั้งเดิมแน่นอน อันนี้เขาเล่นกับคอนโซลนะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามี อาร์ สอง แอล สอง ประมาณนี้ก็น่าจะเป็น Joy Control แน่นอนนะนี่ นี่เขาก็อธิบายว่าเป็นจุด save เป็นจุดหาสมุนพงสมุนไพรอะไรประมาณนี้ ตัวเกมหรือว่าบรรยากาศจะมืดไปนิดนึงนะครับอาจจะดูลำบาก อันนี้ก็คือนั่งพักนี่นั่งคิดแล้วก็เข้าสู่เนื้อเรื่องก็จะมีถามว่าจะทำอะไรอ่านตำรงตำราอะไรก็ว่าไปเป็นกิมมิคของเกมนะครับ นะนี่เขาก็อธิบายไปว่าบรรยากาศตรงนู้นตรงนี้อ่าบรรยากาศนอกเมืองบรรยากาศตอนกลางคืน นอกชายแดนนอกแบบเขาเรียกว่าค่ายอะไรประมาณนี้เออก็คือ
也是进行一个学习
บรรยากาศอะได้เต็ม แต่ว่าความมืดอะได้ร้อยก็คือความมืดแบบมืดแบบมองไม่เห็นเลยนี่เขามีการแบบลอบเลนออกแนว Assassin's Creed
或者说是探索，然后我们就从元素入手，然后去呈现。那为什么去选择去 做那个具象化的一个角度呢？
นี่มีการแบบย่องไปแบบ take down ครับ
其实因为，呃，这这方面的东西，因为像这种
เชือดคอ ก็สามารถที่จะเล่นแบบลอบเลนได้หรือว่าจะไฟแบบตรงๆไฟแบบว่า
飞檐走壁啊，像这种武学的那个学习呀，
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ได้นี่นี่มีการแบบกระโดด
啊，还有那个这个这个人如何变强，如何怎么怎么过招的，甚至于说一个侠客在酒酒楼里边是如何点菜的这些东西，
ขึ้นไปที่แบบ สิ่งก่อสร้างนะครับนี่ไต่สิ่งก่อสร้างได้แบบอิสระพอตัวอ่าแล้วก็จะเก็บคงเก็บของอะไรก็ว่าไปครับมีเขาเรียกว่าปุ่ม interactive ให้กับ
我都想非常确切的知道他们知道这个，呃，这个角度也是我们觉得
พวก item ต่างๆนี่อยู่ข้างบนกระโดดมา
当前在市面上感觉体现不到的这些东西。
take down อ่าแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมียู
那么我们也是想尝试能不能能不能填补大家这个对武侠这方面期待的遗一些遗憾。
ไอ ออกมาให้เราเห็นนะครับ กระบี่แล้วก็มีการกด ท่า skill มีเลือดอ่าแล้วก็มีแบบน่าจะเป็น stamina หรือว่าปราณหรือว่าแบบ
所以说我们就想到这个角度。然后另外一方面是，
ลมปราณอะไรประมาณนี้
啊，
อันนี้ผมเดาก่อนนะครับนี่มีการแบบ
差点被发现。
take down ตรงกว่านี้ก็จะเป็นเน้น take down นะซ่อนเลนครับเอ็กซิแล้วก็
啊，另外一方面 就是说具象化呈现游戏的这个元素，其实
มีการใช้อาวุธลับมามีการเลือกแบบเซตวิชาเซต skill มีการไต่กำแพงโอ้โห
对于我们开发者来说也是一种挑战，因为它会因为交互方面和画面方面都会有一定的就是要求
feel เก้าอิมมาเลยนะ feel เก้าหยินมาเลยนี่มันคือควรจะเป็นเก้าหยินสองออนไลน์ multiplayer ให้แบบ
才能传达到位，也是也有一些代入感这些东西，所以说也是我们开发
จอมยุทธเข้าไปแบบละเลงในยุทธจักรแบบซื้อของซื้อคัมภีร์แล้วก็กราฟิกระดับนี้ตีกันด่าพ่อล่อแม่นี่คือแบบวอนมากๆเลือด
自己的开发能力的一种考验吧，也是我们自己的一个目标。对，毕竟之前这样的武侠游戏是
ในกระบี่นี่สั่นกรี๊ดเลยเออแต่ไม่ได้ครับก็คือเก้าหยินยังไม่ออกก็เล่นเกมพวกพวกนี้ไปก่อนเออแบบซึมซับบรรยากาศซึมซับอารมณ์กันไปก่อนนี้
非常少嘛，尤其是在这个的这种感觉下的特别少。而且游戏来说，就是打斗的场景。
Take down นะครับอันนี้ผมลดเสียงนะครับจะได้แบบว่าเสียงพิธีกรหรือว่าเสียงคนอธิบายจะได้ไม่ขัดกันมากนะเออไม่งั้นมันจะขัดตีกันเหมือนแย่งกันพูดประมาณนี้เสียงอาจจะเบานิดหนึ่งอันนี้เขาก็ take down ครับนี่เป็นการ take down เรื่อยๆครับให้เราดูรูปแบบการ take down นะมีการย่องเข้าไปเอาของ นี่ก็แบบ take down อีกแล้วคนเดียวเก็บยกค่ายครับเออ น้องๆแลมโบ้แล้วตอนนี้ก็คือแลมโบ้เวอร์ชั่นจีนเออแลมโบ้จากแผ่นดินใหญ่นี่ก็คือ คนเดียวยกค่ายแค่ไม่ถืออาก้าหรือไม่ถือแบบปืน M เท่าไหร่ เอ็ม สี่สิบสอง เอ็ม ห้าสิบ อะไรเนี่ยยิงรถถังแบบว่าถือแบบยิงปัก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 เออร้อยนัดพันนัดอะไรก็ไม่ใช่นี่ใช้กระบี่นะครับนี่แล้วก็เวลาเพื่อนๆเดินไปถ้าศัตรูมันแบบ ถ้าอยู่ใกล้ศัตรูมากๆนะครับมันจะมีความแบบสงสัยนะแต่ระดับนี้ผมคิดว่าศัตรูก็แปลกๆนะเพราะว่าควรจะเห็นนะเนี่ยเห็นไหมมันกระดุกกระดิกเออแต่ว่าตัวละครเรามันเป็นจอมยุทธไงมันเคลื่อนไหวเบาแบบเงียบเหมือนแมวอะไรประมาณนี้นี่ take down ครับฟันสิฟันสิเพื่อนมึงกำลังโดนเชือดนี่ต่อยมาแล้วมืดมากนะผมดูตอนนี้มืดมากมีวิชงวิชาด้วยนะ เอ็น พี ซี ไม่ได้ง่ายนะปบ เขาใช้หมัดต่อยกับเรานะนี่บล็อกกระบี่ครับผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะแต่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาใช้หมัดแล้วก็ทางนี้เอากระบี่บล็อกอยู่ปบ นี่กำลังตั้งกงตั้งการ์ดอยู่นะให้รู้สึกว่าตั้งการ์ดปกปกปกมีการแบบ take down เชือดคอ ก็ บรรยากาศกราฟิกให้รู้ไว้เลยว่าเกมยุคใหม่ๆกราฟงกราฟิกบรรยากาศมันแบบสวยงามอยู่แล้วที่เหลือจะอยู่ที่ gameplay ครับว่าจะถูกจริตเพื่อนหรือเปล่าหรือถูกใจเพื่อนหรือเปล่านี่มีทหารบนเขาเรียกหลังคาด้วยก็โดน take down ไป ตัวละครของเราก็คือมีวิชาตัวเบาแบบสูงมากนะเพราะว่าเดินไปไม่มีทรงไม่มีเสียงเลยแบบเงียบมากเออมีการเลือกวิชงวิชานะว่าจะเป็นสายกระบี่ลุกกระบี่รับประมาณนั้นนี่ตัว ยู ไอ ก็จะมีการสลับไปมาอยู่ครับเลือกวิชาว่าเราจะเล่นสายแนวไหนให้ถูกกับแบบจริตของเพื่อนๆนะตอนนี้เหมือนตัวละครที่เขาบังคับก็คือจะเล่นดาบนะไม่ใช่กระบี่เมื่อกี้ตอนแรกเป็นกระบี่ตอนนี้เป็นดาบแล้วเป็นดาบเหมือนแบบพวกดาบองครักษ์ประมาณนั้นหรือดาบถังดาบพวกทหารเฝ้าประตูเมืองดาบพวกแบบองครักษ์เสื้อแพรนะครับจะใช้ดาบพวกองครักษ์เขาจะไม่ค่อยใช้กระบี่เพราะว่าอาวุธดาบมันจะแบบหนักหน่วงกว่าเวลาแบบมันจับศัตรูได้หรือว่าจะตัดหรือว่าสะบั้นคอศัตรูก็คือดาบเดียวขาดไปเลยประมาณนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะมีการกินยาตรงนี้เห็นไหมห้าแล้วก็มีคล้ายๆกับชูริวเคนหรือว่าลูกดอกอีกห้าเอาไว้เป็นอาวุธลับเอาไว้แบบโยนใส่ศัตรูประมาณนี้นี่นี่ก็จะเป็นหลังคงหลังคาบรรยคงบรรยากาศนะเขาก็อธิบายว่าบรรยากาศในค่ายเป็นตรงนู้นเป็นนี้กระบงกระเบื้องทำมาอย่างดีสวยงามแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของตัวละครข้างล่างที่ ผมว่าสมจริงมากนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีแสงคือแล้วตรงนี้ไม่จุดไฟด้วยพอไม่จุดไฟมันจะมืดมันจะแบบ คือดูเหมือนมืดมากเลยครับนี่มีการตีกันครับนี่นี่ก็สู้กันบนหลังคาแต่ว่าเวลาสู้กันเนี่ยมันควรจะแบบ ทหารรอบๆน่าจะได้ยินบ้างนะเออนี่สู้กันโอ้โหตัวละครแบบบอทก็ไม่ได้ง่ายนะครับมีการบล็อกเรามีการสวนมีการใช้ skill แบบรุนแรงเหมือนกันถ้าไม่บล็อกไม่สวนนี่คือเจ็บนี่มีการปบปบเราก็บล็อกบล็อกคนนี้ก็บล็อกสายบล็อกนะครับนี่สายแบบเคาน์เตอร์เลยปบปบปบเรียบร้อยนะ take down ไหม ตายแล้วเนี่ย take down แน่นอนไม่ take down สักทีเหมือนจะขึ้นภาษาจีนเมื่อกี้ก็ควรจะกด take down ให้ทันนะมันก็จะ take down หรือไม่ก็ตีจนพลังหมดก็จะตายประมาณนั้นนี้ เก็บอาวุธลับนะครับได้อาวุธลับมาหนึ่งอันนี้ นี่เขากระโดดโอ้โห feel เหมือนหนังจอมยุทธจริงๆนะกระโดดบนหลังคาแมวหลวงจันเจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้นี่มีการ takedown แล้วก็ ยู อง ยู ไอ ในตัวเกมนะโอ้โห คือเป็นหนึ่งในเกมจอมยุทธคลาสสิกที่ผมว่าห้ามพลาดนะคนที่ชอบแนวกำลังภายในคลาสสิกจอมยุทธแนวแบบยุคเก่าแนวแบบ reference มาจากโรงเตี๊ยมมังกรหนังจีนยุคเก่าอะไรประมาณนี้แล้วก็มีท่านะครับที่แบบ คือตรงนี้ผมมองไม่รู้เรื่องเลยนะประมาณว่าท่านี้ถ้าออกมาท่านี้จะประสานกับท่านี้ท่านี้จะไปต่อท่านี้คือตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นวิชาที่แบบต้องไปเล่นเองถึงจะรู้ว่ามันต่อเนื่องกันยังไงต้องออกมาท่านี้ไปท่านี้แล้วจะได้อะไรท่านี้คือการ combo ของเขาก็มีเสน่ห์หรือว่ามีรูปแบบการเล่นของตัวเองเหมือนกันนะครับเท่าที่เห็น ยู ไอ เมื่อกี้นะคือท่ามันเป็นลูกศรชี้โยงกันไปหมดเลยว่าถ้ามาต่อท่านี้แล้วเจอท่านี้จะไปท่าไหนท่านี้มาท่านี้ท่านี้แล้วก็โยนไปท่านี้เออเพื่ออะไรหรือว่าเพื่อออก combo ที่มีความเป็นอิสระสูงประมาณว่า mix กันจนแบบ ไม่ไม่จำกัดท่าแบบว่าไม่ได้ว่าแค่เป็นการตีเดิมๆประมาณนี้แล้วแต่เราจะกดว่าจะไปทิศทางไหนบล็อกบล็อก ผมมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะผมมองไม่เห็นแต่ว่ายังไม่ได้เร่งภาพให้มันสว่างขึ้นนะอันนี้วิ่งแบบ จะเป็นแลมโบ้แล้วนะวิ่งแบบทั่วค่ายไปแล้วมีลากแล้วนะเออลากทั่วค่ายไปแล้วนี่วิ่ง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  มีบล็อกบล็อกลากมาสองคนแล้วปบ ถอยหลังมาบล็อก ศัตรูก็ไม่ได้ง่ายนะครับศัตรูถือว่าไม่ได้แบบนี้สามารถที่จะกดเข้าในหน้า interface นี้แล้วก็หยุดเกมนะเป็นการ pause ทันทีเลยไม่ได้แบบโดนตีต่อเนื่องนะนี่เห็นไหม ท่านี้มาท่านี้มีการสอนนะเนี่ยท่านี้ออกท่านี้ท่านี้สามารถที่จะพุ่งไปท่านี้แล้วมาจบท่านี้หรือว่าท่านี้มาท่านี้พุ่งไปท่านี้แล้วมาจบท่านี้ท่านี้ขึ้นท่านี้พุ่งมาท่านี้ไปท่านี้แล้วก็มาจบท่านี้ท่านี้มาท่านี้พุ่งไปท่านี้มาท่านี้เออหรือว่าท่านี้พุ่งไปท่านี้ขึ้นมาท่านี้แล้วก็ไปจบท่านี้หรือว่าท่านี้มาท่านี้แล้วก็พุ่งลงมาท่านี้แล้วก็พุ่งไปท่านี้คือตรงเนี้ยมันเป็น combo ที่เราต้องไปลองกดเองครับเนี่ยเขาจะบอก แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง สี่เหลี่ยม แอล หนึ่ง R สามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้มีการบล็อกบล็อกแล้วไปไหนเออตีแล้วไปไหนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็จะไปต่อทางนี้หรือจะต่อทางนี้ประมาณนี้แล้วก็จะมีเกจของอะไรเขาเรียกว่าความต่อเนื่องหรือว่าประสิทธิภาพของการ combo ที่มันแบบว่าเราจะไปเกณฑ์นี้ก่อนแล้วก็ขึ้นเหลืองขึ้นแดงแล้วก็ค่อยมาลงเหลืองแล้วไปฟ้าแล้วขึ้นเหลืองขึ้นแดงแล้วก็ค่อยมาบล็อกอะไรประมาณนี้ตรงนี้เหมือนเป็นระบบต่อสู้ของเขาที่แบบดีไซน์ออกมาเลยนะแล้วก็มี skill แบบ skill แบบกดอีกทีนึงข้างบนนะเป็นกดแบบเป็นการบล็อกเป็นการจี้จุดอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีวิชาที่ให้เรียน คือเกมเนี้ยมีรายละเอียดที่ลึกมากนะในการต่อสู้เออถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกมออนไลน์นะจะเป็นเรียนเล่นคนเดียวแต่ผมก็อยากให้ออนไลน์เหมือนกันนะแบบอยากให้มันออนไลน์อ่ะเราจะทำของแล้วก็มาแบบดวลกันยืนอยู่บนหลังคาแล้วก็แบบกระโดดลงมาดวลกันฆ่ากันเลยเป็นจอมยุทธแบบยึดพื้นที่อะไรมันแต่นี่คือเล่นคนเดียวไปก่อนครับแต่ว่าก็ภาวนาให้มันมีโหมด co-op ที่เราจะได้เล่นกับเพื่อนแบบสนุกสนุกประมาณนั้นส่วนเนื้อเรื่องก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะอาจจะดีไม่ดีอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนี่เขาก็ตีปบปบหรือว่าเขาเล่นกับเพื่อนนี่ผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่แบบ เออเป็นบอทที่อยู่กับเรานะอันนี้ไม่ดูดูไม่ออกเลยก็คือก็เหมือน เอ็น พี ซี มันตีกันเองด้วยหรือเราก็ตี เอ็น พี ซี ด้วยนะเนี่ยเท่าที่ผมเห็นคือแบบเนี่ยเหมือนมันตีกันเองด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมันมาตีเราด้วยเห็นไหมมันตีกันเองอยู่นะครับนี่นี่มีการบล็อกบล็อกบล็อกอ่ะนี่รอรอรอจังหวะ
我觉得这个游戏在设计上还是有很多有巧思的地方，
คือใครตายปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเรามาตีนะนี่บล็อกบล็อกบล็อกนี่เห็นไหมเราก็ไปตีตัวนี้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตีตัวนี้นะครับคือ
包括这个让敌人之间互殴和怕被来翻身这是
งงๆนะตอนนี้ว่า
巧思的细节，让人觉得
มันมันคือแบบว่าเรามาสองคนหรือว่าเราคนเดียวกำลังตีกันนะนี่ไอ้เมื่อกี้ตัวนึงตายไปแล้วนะก็เดี๋ยวเราก็ตีกับตัวนี้ครับคือไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้ยังงงๆนะครับหรือไม่ก็เพื่อนเราตายหรือเปล่านี่ไม่แน่
对，这个敌人并不笨，
มีการกระโดดยักหลัง เดี๋ยวต้องดู gameplay ตอนเช้านะครับถึงจะเห็นความสวยงามของท่า
只有遇到的这个敌人有点难度，才会让我们在克服它的时候有一种征服欲。
skill นะแต่ว่า gameplay ตอนคืนนี่คือแบบ คือแบบว่า
这个
ไม่เห็นอะไรเลยคือแบบ
别动作游戏呢，就是
มันรอบเลนส์แล้วก็มันมืดมากเลยนะนี่คือแบบยักลงยักหลังอันนี้คือคลิปจากงานนะครับคือมันถือว่าแบบ
它对于这个战斗的这个设计啊，各方面的非常强。
对，它不是那种
啊啊，
ไม่มีไฟเลยนะในค่ายนี้ไม่ไม่จุดไฟไม่จุดตะเกียงนะครับคือมืดมากเลยครับนี่ปบปบปบ
白痴敌人。我觉得这样子的话，就是
แต่ว่าการต่อสู้ก็ถือว่าน่าจะดีแหละใช้คำว่าเดาว่าน่าจะดีท่วงท่าอะไรประมาณนี้มีการบล็อกปบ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 
这样的话耐玩性就比较高。
ท่ากระบี่ใช่ไหมท่ากระบี่แบบว่าเหมือน หนังเก่าอ่ะปุ๊บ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 แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แทงคออะไรประมาณนี้
好，
เนี่ยใช้กระบี่แล้วก็เป็นท่าแบบ
那么咱们就往 B O S 的
เอ่อออกแนวแบบนี่มีการได้ชุดนะครับได้หมวกได้ชุดก็คือได้ของ เอ็น พี ซี หรือว่าบอทที่เราฆ่าไปนะครับก็สามารถที่จะแบบเอาของมาใส่ให้ตัวเองเก่งได้มีการแบบอารมณ์เหมือน เอ็ม เอ็ม โอ นิดๆหน่อยประมาณนี้มีการแบบอัปเกรดของอะไรประมาณแล้วก็นี่คือเป็นรูปของ Joy Control นะครับของใน PlayStation ห้า นะผมคิดว่าก็คือเขาการันตีแล้วว่าเล่นได้แน่นอนใน PlayStation ห้า
他们想了解，因为呢，咱们在这个
มีในคอนโซลแน่นอนครับนี่
呃咱们这种国产的武侠游戏里面，大家也
นี่เขาจะเล่นอีกโหมดหนึ่งให้เราดูนะเพราะโหมดเมื่อกี้มันมืดมากแล้วก็ไม่ไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำอะไรมันออกอาวุธมันออก
很想了解到，就是它是大概讲了一个什么样的故事，但我觉得在
skill อะไรประมาณนี้ นี่เขามาอีกโหมดหนึ่งตอนเช้านะครับสลับมามีสองโหมดนะตอนนี้นี่นี่อันนี้เห็นเลย
不透露太多呃这个深度剧情的情况下，给大家讲。
เห็นท่าทางแน่นอนครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนี่มีการแบบอัปเกรดกระบี่กระบี่อัปเกรดละเอียดนะครับก็มีทั้งแบบด้ามมีฝักแล้วก็มีแบบที่ครอบอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรที่มันเป็นกันระหว่างมือเราหลุดไปที่คมกระบี่ประมาณนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะอัปเกรดได้มีการแบบใส่สลับกันได้แบบเป็นการอัปเกรดอาวุธเป็นการแบบทำให้อาวุธเราเก่งขึ้นหรือว่าดีขึ้นประมาณนี้ เขาก็อธิบายนู่นนี่นั่นนะครับระบบการต่อสู้นู่นนี่นั่นบรรยากงบรรยากาศแล้วก็กลิ่นอายเท่าที่เพื่อนๆเห็นคือตัวละครเห็นไหมใส่ชุด
就是游游戏里面的角色，他的性格呀，他的对这个
จอมยุทธยุคเก่าเลยมี
三观啊，认知，其实他也是在成长的。
สะพงสะพายแล้วก็การแต่งกายนี่มันแบบ
对的，大家和他一起来面对这样的这个
นี่แหละคือจอมยุทธดั้งเดิมจอมยุทธยุคเก่าจอมยุทธคลาสสิกเนี่ยสภาพจะเป็นประมาณนี้ก็คือจะไม่ได้แต่งแบบแฟชั่นมากมายนะจะเป็นแบบ
不同的来来好了解。那那那请接下来我们请这个几位同学来表演吧。
แฟชั่นเหมือนตามมีตามเกิดเหมือนมีเท่านี้ก็ใส่เท่านี้นะครับเออตามสภาพของชาวจีนในยุคเก่านะก็มีการเลือกอาวุธนะเนี่ยจะมีแบบ
接下来我们请这个
เลือกกระบี่คู่ดาบคู่เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเลือกก่อนว่าจะเล่นสายไหนเล่นอาวุธอะไรเนี่ยมีหอก
几位来表演吧。好，那也有可能会被击败啊！咱们看一下几位同学的水平啊。
มีดาบมีดาบคู่เพื่อที่จะไปประลงประลองนะนี้น่าจะเป็นลานประลองนะทำให้เราได้เห็น skill นะว่า
哦，这在这么多人面前给别人打一个 B O S，我就挑战这个
skill จะประมาณไหนเพราะเขาเลือกอาวุธแล้วนู่นนี่นั่นเออนี่ก็เลือกนะครับว่าจะสู้กับใครประมาณนี้
啊，因为今天试完玩家大家都笑了啊，斩落了很多玩家。
เท่าที่เพื่อนเห็นก็จะเป็นแนวแบบองครักษ์หน่อยนะสองคนแล้วก็จะเป็นจอมยุทธคนหนึ่งนี่เขาจะสู้ให้ดูเป็นบอสนี่นี่นี่คือท่าทางนะคราวนี้เราจะได้เห็นท่าทางชัดๆแล้วครับสู้กันในเมื่อคืนก็จะประมาณนี้
来挑战先用我这个剑法来给大家示范一下，像像这种招式主要是的，啊，对，我被他团
บอสเขาใช้ดาบคู่นะครับเป็นองครักษ์ใช้ดาบคู่อันนี้เราเป็นมือกระบี่ครับนักฆ่ารอบสังหารนะปุ๊บปุ๊บมีการยักหลังมีการเอาแล้วเอาแล้วจุดอ่อนแล้วนี่ถอยหลังยักหลังครับนี่กำลังรอรอบล็อกก่อนรอบล็อกสวนนี่ไม่สวนอ่าบอสก็ยักหลังนิดนึงครับนี่มีการแบบออกท่ากระบี่รอรอรอ บล็อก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  สวนก็ยังโดนยังโดนคือยังไม่ได้แบบบล็อกแบบรุนแรงนะจะได้แบบเคาน์เตอร์อะไรนี่ยังไม่ได้นี่มีถึงขนาดแบบต้องกดจอยดูเลยนะว่ากูตั้งปุ่มอะไรครับคือแบบโดนหนักมากนี่นี่อืมอืมบล็อกเอาแล้วนี่รู้แล้วนี่เอาแล้วเอาแล้วงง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 เหมือนตัวละครจะมึนๆเมื่อกี้แบบจะทำอะไรคือแบบผมก็งงคนเล่นเหมือนกันนี่บล็อกอ่าบล็อกแล้วเริ่มเข้ามือโอ้โหเริ่มท่ากระบี่ย้อนหลังมีบล็อกโอ้โห มีการพุ่งไปข้างหน้าครับอาจจะยังไม่ถึงขนาดแบบไท่ไปมีการแบบสไลด์ตีนนะอารมณ์เหมือนเอาตีนดันพื้นแบบหนังยุคเก่าอ่ะแบบตัวละครเอกมันเอาตีนยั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 นออกมาประมาณนี้เหมือนหนังยุคเก่าเออนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือประมาณว่า คุกฝุ่นนะครับเออล้มลุกคลุกคลานนี่เห็นไหมตัวละครจะแบบอยู่พื้นนี่นี่ชุดใหญ่ อยากให้เป็นพี
哦，这个boss 身材也挺高大啊，近身的时候才发现，
วี พี ออนไลน์นะครับมันจะแบบ จังหวะกันน่าจะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ปุ๊บโดนย้อนกลับปุ๊บปุ๊บโดนรอรอรออันนี้เป็นดาบคู่ดาบจะรุนแรงนะครับกระบี่จะเบาแต่ว่ามันจะเร็วนะครับแต่ดาบนี้จะช้าแต่โดนทีก็คือเจ็บเจ็บหนักนี่ก็คือท่ากระบี่พุ่งไปป๊อปป๊อปนี่มีการแบบเอาดาบมางัดกันนะแล้วก็ใครที่จะแบบมีลมปานฟาดกลับไปก่อนนี่ดาบแรงมากนะบล็อกแบบบล็อกแล้วสั่นไปข้างหลังเลยบล็อกแล้วแบบตัวละครแบบถอยหลังเนี่ยถอยติดกำแพงแล้วนี่นี่เห็นไหมนอนอยู่ที่พื้นปุ๊บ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 ยาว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 โอ้โหถอยมาอันนี้คือหิวหิวนิดนึงก็คือเกือบแตกครับเมื่อกี้ปบบล็อกนี่เอาดาบขัดกันนี่นี่นี่เอาแล้วอ่อนแรงอ่อนแรงยาวยาวยาว
还是有一点压迫感的。说第二阶段之后，我们的攻势明显主动很多。
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ยังไงแล้วก็มีเกาะที่ผมก็ไม่แน่ใจอันบนผมคิดว่าน่าจะเป็นปานนะไอ้สีเหลืองแล้วก็เป็นแบบเป็นเกาะแล้วก็เป็นเลือดประมาณนี้มันจะมีสองอันเหมือนกับตัวละครเราเลยครับเหมือนแบบ
这个boss 很顽强。
เอ่ออันนี้เป็นบล็อกครับสีขาว
呀，
<laughs> คือยังอธิบายไม่เสร็จตายแล้วเนี่ยสีขาวนี่เกี่ยวกับบล็อกนะเวลาเราบล็อกมากๆมันจะลดลดแล้วก็ไอ้สีเหลืองนี่เหมือนกับเป็นท่าเหมือนเวลาเราจะได้เวลาเราทำ damage เนี่ยมันจะได้สีเหลืองนี้มานะเป็นท่าแบบ
对，大家可以帮我们几位老师数一数。
ต่อเนื่องอย่างปบปบปบเตะไปปบปบเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองจะยาวแล้วก็สีขาวนี่มันจะน้อยลงมันรอฟื้นคืนประมาณนี้นี่เราต้องแบบถอยมาหน่อยครับนี่มีการรีแล้วคือตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันคือเกรดอะไรนะเหมือนรอบล็อกแล้วมันจะฟื้นคืนนะครับแล้วก็สีเหลืองนี่เหมือนกันมันก็จะแบบ balance กับไอ้สีขาวเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยเวลาบล็อกเห็นไหมสีขาวมันจะลดแล้วก็สีเหลืองมันจะแบบได้กลับมาจังหวะหนึ่งเวลาเราออก skill ต่อสู้เข้าไปปุ๊บปุ๊บมีการโยน คือท่าทางมันก็ไม่เยอะมากนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เราจะสวนหรือว่าจะแบบต่อเนื่องประมาณนี้เห็นไหมเวลามันออก skill มันจะแบบควงกระบงกระบี่ประมาณนี้ปุ๊บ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 นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มีการแบบเอากระบี่มาตวัดกลางอากาศก่อนแล้วก็ค่อยเสียบไปจะทิศทางไหนนี่เอาแล้วขึ้นฟ้า
哎，
คนนี้ก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเทพนะครับ คือเล่นแบบให้เราดูว่าระบบการต่อสู้ของเกมนี้มันเป็นยังไงครับ นี่โดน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 เลือดแบบยาวครับปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหม ตีอยู่ข้างล่างนะ เหมือนแบบตัวละครมันมุดลงไปข้างล่างนะ นี่มีการโยนถีบไหมถีบอ่าว่าแล้วแล้วก็ไม่ต่อนะไม่ต่อเหมือนกับจะจับหมวกเดินลมปานนะ เพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้เหมือน
这个B O S 真的不好打，太顽强了。
พอเตะออกไปปุ๊บมันจะเดินลงปานนะเหมือนแบบชาร์จอารมณ์เหมือนเกมอะไรอ่ะกระบี่เย้ยอ่ะที่แบบตีตีเสร็จจะเดินลมปานเพื่อแบบฟื้น
这游戏的魅力也在这儿，
对，
ฟื้นในการท่าที่จะต่อไปฟื้นที่แบบ stamina ที่จะเอาแบบสู้ต่อไปนะปุ๊บ
判断对方的招数，然后做出适当的然后也有主动进攻的方式。
นี่นี่นี่กระโดด
所以说呢，
ฟะโอ้โหโอ้โหนี่ชุดใหญ่
呃，从战斗的角度来说呢，乐趣十足。
ปบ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  มีการยักรอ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 
是需要你去动脑子去判断，不是一个傻瓜式的战斗。
นี่มีการแบบอืมเชือดจบ
耶！
เย่ก็คือถึงกับเย่นะครับคือชนะกับบอสแล้วคือเท่าที่ผมเห็น gameplay ตอนนี้นะอยากไปเล่นเองอยากไปกดเองอยากไปเรียนรู้เองอยากไปรู้ว่าระบบมันมันคืออะไรมันต้องกดยังไงถ้าเพราะว่ารูปแบบบรรยากาศหรือว่าท่วงท่า skill เนี่ยมันตอบโจทย์ผมไปเรียบร้อยแล้วคือที่เหลือคือผมลงไปเล่นเองครับจะได้รู้ว่า feel มันเป็นยังไงเพราะว่าบรรยากาศธีมอะไรถูกจริตถูกใจผมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เท่าที่เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็ลองแบบมาพูดคุยกันนะว่ามันถูกใจเพื่อนไหมจังหวะนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าผมคิดว่านะครับในความรู้สึกผมก็คือคนที่ชอบแบบก้าวหยินเกมกำลังภายในแบบดั้งเดิมไม่หวือหวาไม่แฟนตาซีอย่างเช่น Where Winds Meet อย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะถูกใจเหมือนกันเพราะว่าบรรยากาศมันแบบเนี้ยบรรยากาศกำลังภายในดั้งเดิมไม่หวือหวามีความเป็นแบบ เออเขาเรียกว่า original ของจีนหนังจีนเก่าๆมีแบบวิชาก็ไม่ค่อยหวือหวาเน้นจังหวะการต่อสู้ซะมากกว่าเว้นวิชากระบี่ที่เป็นแค่คลื่นกระบี่เล็กๆน้อยๆไม่ใช่แบบว่าเป็นเทพเป็นเซียนเป็นมังกรตัวใหญ่อะไรมาก็ยังไม่ใช่นะตอนนี้นะแต่อนาคตไม่แน่นะอาจจะมีแบบฟันเป็นมังกรเป็นคลื่นมังกรแต่ตอนนี้เป็นแค่คลื่นกระบี่เป็นจังหวะกระบี่เป็นท่าทางของการลำกระบี่อารมณ์เหมือนลำกระบี่กระบองวิชาจีนอะไรประมาณนี้ที่สามารถลำได้จริงๆซะมากกว่าประมาณนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันว่าชอบไหมนู่นนี่นั่นยังไงถูกจริตหรือเปล่าแล้วก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจผม confirm ให้แล้วกันว่าสายกำลังภายในดั้งเดิมหรือกำลังภายในจีนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ เอ่อคิดว่านะอันนี้ผมเดานะครับน่าจะปีหน้าได้เล่นนะเพราะว่าเพิ่งเห็น gameplay เป็นรูปเป็นร่างเต็มๆก็ประมาณงาน China Joy นี้เองแล้วก็เท่าที่ผมทราบข่าวนะเกมนี้เขาพัฒนามาตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนั้นที่เห็นนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆใน channel ผมได้นะตอนนั้นคือสภาพไม่ได้เป็นแบบนี้เลยสภาพแบบ คือเละกว่านี้อีกเหมือนเป็นเกมแบบเกรด B แต่ตอนนี้ขึ้นเหมือน A นะแต่ไม่ Triple A นะขึ้นแบบดีขึ้นบรรยากาศดีขึ้นระบบการเล่นแบบลึกขึ้นการต่อสู้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็คาดว่าปีหน้าเราอาจจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวของเราเองครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย